เปิดอันดับนะคะไอดอลต่างชาติค่ะที่ดังที่สุดในเกาหลีนะคะ Lisablackpink ค่ะครองแชมป์นะคะ 6 ปีซ้อนกันเลยทีเดียวค่ะ ก็เรียกว่าค่ะกระแสความนิยมของเหล่าไอดอลเกาหลีเนี่ยก็ไม่เพียงแต่สร้างความนิยมในประเทศนะคะ แต่ยังสร้างชื่อเสียงค่ะไปทั่วเอเชีย แล้วก็กระจายนะคะไปที่อเมริกาแล้วก็ทั่วโลกอีกด้วยค่ะ โดยในช่วง 10 ปีที่ผ่านมานะคะนับได้ว่าค่ะมีเหล่า member ของวงนะคะจากประเทศต่างๆค่ะ ก็เข้าไปเป็นสมาชิกในวงบอยแบนด์และก็เกิร์ลกรุ๊ปจำนวนมากนะคะ หลายคนค่ะประสบความสำเร็จเป็นที่รู้จักในวงกว้างนะคะ ซึ่งแต่ละคนค่ะก็ต้องทำงานอย่างหนักนะ เพราะว่ามันจะมีเรื่องภาษาแล้วก็วัฒนธรรมนะคะที่แตกต่างกันค่ะ ก็คนไทยค่ะก็ไปเป็นไอดอลเยอะเลยนะคะ อย่างเช่นในแทกุกไลน์นะคะก็จะมีพี่ใหญ่นะที่บุกเบิกตลาดอย่างเช่นนะคะคุณนิชคุณ 2PM นะคะตามมาด้วยแบมแบมGOT7 Lisablackpink เต็น NCT นะคะแล้วก็อีกหลายๆท่านเลยค่ะ ก็เรียกได้ว่าถ้าทุกคนก็ไปสร้างชื่อเสียงนะคะ แล้วก็ตอนนี้ค่ะสื่อเกาหลีค่ะเขาก็มีการนำข้อมูลนะมารวบรวมให้ดูด้วยนะคะว่าไอดอลต่างชาติคนไหนนะที่ได้รับความนิยมนะมากที่สุดในช่วง 10 ปีที่ผ่านมาค่ะ ก็พบว่าค่ะลิซ่าค่ะครองตำแหน่งอันดับที่ 1 นะถึง 6 ปีซ้อนกันเลยทีเดียวค่ะ นับตั้งแต่ปีคศ 2016 เป็นต้นมานะคะ ก็อย่างที่เห็นค่ะ ผลสำรวจล่าสุดนะคะ เธอค่ะได้เป็นเปอร์เซ็นต์ที่สูงที่สุดนะคะ แบบภาพรวมอีกด้วยนะคะ โดยเธอค่ะสูงถึง 26.3% นะคะ ในขณะที่อันดับที่ 2 ค่ะ เป็นของจื่อวีทไวนะคะ อยู่ที่ 16.1% ค่ะ ตามมาด้วยเจสสิก้านะคะ อยู่ที่ 10.4 นะคะ แล้วก็เฮียแจ็คสันค่ะ อยู่ที่ 8% นะคะ ส่วนแบมแบมGOT7ค่ะ อยู่ที่ 5.5% เป็นต้นค่ะก็เห็นนะคะ เขามีการรายงานมานะคะ ลิซ่าค่ะก็ปังมากๆในรุ่นกันเลยทีเดียวนะคะสำหรับคนต่างชาติค่ะที่ไปเป็นไอดอลเกาหลีนะคะ ได้รับความนิยมสูงที่สุดถึง 6 ปีซ้อนกันเลยทีเดียวค่ะ ก็ปรบมือรัวๆนะคะ ให้กับความปังของเธอค่ะ เรียกว่าเหนื่อยยากมานานนะคะ กว่าจะมีวันนี้ค่ะ กว่าจะเป็นที่ยอมรับได้ขนาดนี้นะคะ ก็เห็นเขามีการรายงานมาค่ะ เป็นการชื่นชมเนาะ ก็มาเล่าสู่กันฟังค่ะ ก่อนจบคลิปนะคะ ก็อีกเช่นเคยค่ะ อย่าลืมค่ะ กดไลค์ กดแชร์นะคะ แล้วมาเจอกันใหม่ค่ะ ในคลิปหน้า